อ่าสวัสดีครับผมคงคุยนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube คุยเลขพยากรณ์นะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัย ทางชั้นเรียนก่อนนะครับ ท่านทาง YouTube อาจจะไม่เข้าใจ คือทางชั้นเรียนเนี่ยเมื่อเช้าผมทำการไลฟ์ไปแล้วแต่ไลฟ์ไปได้สักประมาณนาทีสองนาทีนี่แหละนะครับต้องยุติการไลฟ์สดนะครับเพราะว่า มี มี เรียกว่าอะไรดีอะเป็นคนมาปฏิบัติธรรมหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดนะนะครับเขามากวาดลานข้างๆห้องทำงานของผมนะครับแล้วก็มันทำให้เสียงดังมากเป็นไม้กวาดก้านมะพร้าวอ่ะมันถูกกับพื้นปูนที่มันเป็นขรุขระขรุขระนะครับมันก็คือคือคือผมเลยต้องหยุด <laughs> ก็เลยก็หงุดหงิดนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้าเตรียมตัวเต็มที่ว่าจะว่าจะมาพูดนะครับแล้วไม่ได้ ก็ไม่ได้พูดก็เลย ไม่อะไรแต่สาเหตุจริงๆอ่ะ สาเหตุจริงมาจากที่ว่า เจ้าหน้าที่ท่านเนี้ยเมื่อวันก่อนท่านท่านเข้าไป ท่านไปหาของป่าไปหาเห็ด ป่าแล้วก็มาทำให้แม่ชีทาน อ่าแล้วทีเนี้ยเห็ดมันเป็นเห็ดเห็ดเมาอ่ะภาคอีสานเรียกเห็ดอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับเห็ดเมาแล้วก็ท้องเสียกันทั้งวัดเลย <laughs> เจ้าอาวาสก็เลยต่อว่าไป <laughs> ก็เลยขยันเลยทีนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับทางชั้นเรียนด้วยว่าเมื่อเช้านี้พูดไปสักพักเอาหายหลุดไปนะครับโอเค ก็มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องขออภัยทางชั้นเรียนด้วยนะครับอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกลุ่ม Project Zero ของเรานะครับวันนี้ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะ อ่าผมตั้งว่าเป็นการสื่อสารไร้ขีดจำกัดนะครับปกติถ้าใครศึกษาเรื่องของอ่าตัวเลขมาจะทราบว่า สี่สิบ เนี่ยเขาจะมีความเด่นในเรื่องของทักษะการเขาเรียกว่าอะไร ทักษะไหวพริบปฏิภาณการพลิกแพลงการหาข้อมูลเป็นคนที่หาข้อมูลเก่งที่สุด ในบรรดาเลขคู่ ทั้งหมดนะครับเป็นคนที่หาข้อมูลเก่งมาก สี่การสื่อสารมันเริ่มไปเจอกับมฤตยูก็คือสุด ที่อย่างที่ผมบอกเป็นอนันต์นะ ทุกอย่าง มันเป็นทุกอย่างเพราะนั้นการสื่อสารอะไรก็ได้ที่เป็นการสื่อสารนี่คือชัดเจน และยิ่งขยายออกไปอีกในเมื่อเขามาเจอกับศูนย์ศูนย์ เขายิ่งจะนอกจากจะเป็นทุกอย่างของการสื่อสารแล้วเขายังเป็นคนที่เริ่มต้น ตรงไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้อะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอพูดถึงเรื่องด้านเด่นของเลขคู่นี้ก่อนคือเป็นคนที่มักจะมี connection ในการสื่อสารต่างๆอยู่ตลอดเวลา คือถ้าจะเทียบกับ ถ้าจะเทียบให้เป็นให้มองเห็นภาพชัดๆก็คือเขาก็เหมือนสถานีโทรทัศน์สถานีคือเป็นสำนักข่าวที่ใหญ่ๆสำนักหนึ่งเลยนะครับสำนักข่าวใหญ่ๆพวก บี บี ซี พวกอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่ง สำนักข่าวใต้ดิน คือพวกนี้คือเหมือนเป็นองค์กรลับองค์กรหนึ่งที่สามารถรู้ลึกล้วงลึกข้อมูลอะไรทุกอย่างได้หมดเลย ถ้าเขาจะเด่นเรื่องการทำงานคือเขาสามารถ จะไปหาข้อมูลอะไรก็ได้ที่จะมาทำในสิ่งที่เขาอยากจะที่เขาปฏิบัติงานอยู่อย่างเช่น สมมติผมจะไม่ถ้าเอาตรงแนวก็คือพวกการสื่อสารนั่นแหละ พวกอ่าอะไรที่เกี่ยวกับ connection นั่นแหละแต่ถ้าเกิดเรามองด้านอื่นเพื่อให้เราเข้าใจว่าถ้าเป็นเรื่องของอาชีพอื่นๆจะเป็นยังไงเช่นถ้าเป็นการค้า ถ้าเป็นการค้าเขาจะไปหาข้อมูลว่าเขาจะทำยังไง แล้วข้อมูลเป็นข้อมูลเชิงลึกเขาจะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าขายอันเนี้ยสมมติว่าขายจะขายผลไม้อย่างเงี้ยสมมติว่าจะขายอ่าลำไยอย่างเงี้ยเขาจะไปดูเป็นปีๆอ่ะเป็นปีสองปีสามปีติดติดกัน เขาจะไปหาข้อมูลมาแทบทั้งหมดว่าถ้าจะขายเนี่ยมันต้องยังไง อาจจะมองเป็นการมองภาพไว้ก่อนแต่ไม่ได้ไม่ได้เชิงวางแผนนะครับแต่เป็นการมองภาพไว้ก่อน ว่าการขายของแบบนี้หรือการทำสิ่งเนี้ย มันจะเป็นยังไง ลึกทุกอนู ว่าเออจะขายลำไยเนี่ย จะทำยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างข้อมูลเกี่ยวกับลำไยมีกี่สายพันธุ์ ปลูกในประเทศไทยที่ไหนเด่นที่ไหนดีที่ไหนขายได้ตลาดอยู่ที่ไหน นึกออกใช่ไหมครับแต่คือเป็นคนคล้ายๆรวมๆข้อมูลไว้และรวมได้เยอะด้วย แทบจะชัดเจนคือแทบจะ ตัวเองเนี่ยหมายถึงตัวเขาเองก็รู้หมดแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยบอกใคร <laughs> นี่คือข้อด้อยของคนทำงานแบบนี้ เขาจะรู้ของตัวเขาเองแต่เขาจะไม่ค่อยบอกใครเป็นคนที่เพราะว่าด้านด้อยคือเขาสื่อสารไม่ค่อยเก่ง เขาหมายถึงว่าสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจไม่ค่อยเก่ง เหมือน เราเคยเจอคนที่เรียนคณิตศาสตร์หรือว่าเรียนหนังสือเก่งๆไหมแล้วจะให้ไปสอนเพื่อนแล้วเขาสอนไม่ได้ เขาจะชอบพูดว่ามันอยู่ในตัวฉัน เออจะเป็นคนประมาณเนี้ยนะครับสำหรับคนเล่นจะเป็นคนประมาณเนี้ยมันอยู่ในตัวฉัน อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ถ้าถามว่าถ้าให้เขาทำเองคนเดียวอะไรเขาทำได้ไหมโอเคทำได้การงานผมเลยมองว่าถ้า ทำอะไรที่เกี่ยวกับ การค้นหาข้อมูลการศึกษาหรือเจาะลึกอะไรต่างๆในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ทำได้ดี เขาจะทำแต่ว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเหมือนเลขเจ็ดนะเขาจะไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า คือหา ไปหาเรื่อยๆหาให้มันได้มาเรื่อยๆตรงนี้ไม่มีไปหาตรงนั้นต่อตรงนี้คือจะ แต่จะไม่ได้แบบจริงจังแบบขนาดนั้นแต่คือหาให้ได้ ก็ไปเรื่อยๆสบายๆคือสบายสไตล์เขาอะ แต่ว่าข้อดีคือเขาคล่องเขาคล่องแล้วเขาก็ขยับตัวได้ตลอด เหมือนนินจาโผล่นู่นโผล่นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออมองไม่เห็นเขาหรอก <laughs> ประมาณนี้นะครับหาตัวยากเหมือนกันนะครับวิธีการทำงานจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่า อันนี้พูดถึงงานไปแล้วแล้วพูดถึงบุคลิกภายนอกเป็นคนเงียบๆครับไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยจะสุงสิงกับสังคมเท่าไหร่ ยกเว้นกรณีที่ถ้าเขาจะต้องออกมาเจอคน อ่าเขาก็สามารถ ทำตรงนั้นได้แต่จะเป็นคนที่แบบว่าเฉพาะคือถ้ามันมีงานที่ต้องไปเจอหรือทำอะไรที่ต้องไปเจอเขาก็จะไปเจอเขาที่นั่น แต่จะไม่เจอเขาระหว่างทางเอ้ยเจอนู่นเนี่ยไม่มีเขาไม่มีแวะ เจอที่เลยเออเจอก็เจอเลยเป็นคนค่อนข้างจะอิสระในตัวเองพอสมควรแต่งตัวก็ ก็ปกติครับกาลเทศะทุกอย่างก็โอเคอาจจะมีแนวตัวเองมากๆหน่อยนะครับก็ อย่างเช่นเออมีสไตล์ที่เห็นว่าเออเป็นของตัวเองเป็นเสื้อเชิ้ตสไตล์แบบนี้สีเสื้อสีอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของความดึงดูดทางเรื่องบุคลิกภายนอกนะครับคนที่ หาตัวเอ่อหาตัวยากเหมือนกันนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องของแนวคิดอันนี้ผมก็ว่าเด่นเพราะว่าคิด คิดเร็วมากคิดเร็วคิด คิดอะไรได้หลายๆอย่างโดยที่ในความคิดนั้นมันไม่ได้เป็นการคิดฟุ้งซ่านคือเขารู้ว่าเขาฟุ้งเพราะอะไรด้วยส่วนหนึ่งถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งนะ ถ้าเป็นพวกแบบนักวิทยาศาสตร์นักอ่าพวกทุนที่ต้องปิ๊งไอเดียตลอดเวลา ผมว่าเขาเก่งเลยแหละเก่งแบบชัดเจนเลยแหละหัวเขาไบรท์มากนะครับเป็นคนที่ ไหวพริบเป็นเลิศอะปฏิภาณอะไรมาเต็มจัดเต็มมากๆนะครับแล้วก็ แต่แต่แล้วก็ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นใครคิดมาก่อนหรือเขาจะต้องเป็นคนคิดเองเขาก็สามารถทำความเข้าใจได้ เป็นคนที่เข้าใจคนอื่นแต่ไม่ได้ยุ่งกับคนอื่นนะคือเข้าใจว่าคนอื่นเขาคิดยังไง คือถ้าถามว่าเฮ้ยเธอถ้าเราไปถามเขาว่าเธอรู้ไหมว่าเขาคิดยังไงกูรู้ ประมาณนี้เป็นคนประมาณนี้รู้ว่าคิดยังไงแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครมักจะชอบเก็บตัวความคิดคือชอบเก็บตัวชอบแบบ ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใคร แนวคิดเป็นของตนเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาต้องออกแนวความคิดนั้นไปเสนอคนข้างนอกหรืออะไร มันจะดูว้าวมันจะดูแบบโอ้ยคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่า แล้วมันมีข้อด้อยไหมก็มีครับ แนวความคิดนี้เขาไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจว่าจะต้อง ว่าจะต้องอ่าคนอื่นจะต้องเข้าใจไหม เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นคือเขาเข้าใจคนอื่นแต่คนอื่นไม่จำเป็นต้องเข้าใจในแนวคิดเขา หรือไม่ต้องเข้าใจก็ได้ <laughs> หรือเขาพูดไปไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่ต้องเขาเป็นคนไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยต้องการคำตอบนึกออกใช่ไหม <laughs> เขาช่างหัวมัน <laughs> เขาพูดพูดไปของเขาอะประมาณนี้นะครับ เรื่องความรักก็ ถ้ามองในทางที่ดีคือก็เป็นคนเงียบๆเรียบง่ายสบายๆไม่คิดอะไรมากเข้าใจคู่รักด้วยนะครับถ้ามีคู่แล้วนะแต่ถ้ายังไม่มีคู่ก็ ก็ออกจากแนวอินดี้อินดี้หน่อยนะครับเข้าถึงยากนิดนึงนะแต่ก็ถ้าเข้าใจกันจริงๆก็ก็สื่อสารได้ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจอยู่แล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจโลกอยู่แล้ว แต่โลกจะเข้าใจเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้เพราะว่าเขาเข้าใจยากเหมือนกันในตัวเขาเองนะแต่ถ้าคนอื่นแต่ถ้าเขาต้องเข้าใจคนอื่นนะเขาผมบอกว่าเขาเข้าใจนะครับไม่เด่นเรื่องบุคลิกแต่ว่า ก็เด่นเรื่องความเข้าใจโลกอะนะครับ ส่วนเรื่องการเงินถ้าจะต้องไปหานะ ถ้าจะต้องไปหา ผมว่าเขาเก่ง คนเก่งขนาดนี้เขารู้ว่าจะต้องหายังไงรู้เขาจะรู้ว่าต้องทำอะไรถ้าพูดถึงเรื่องการเงินเขารู้ว่าต้องหาตรงไหน แล้วแต่ข้อด้อยอย่างหนึ่งมันอยู่ที่ว่าเขาเขาจะหายังไง ไอ้เขาจะใช้ยังไง คือ เราเดาไม่ได้ไงมันคนที่แบบเป็นเลขที่คาดเดาไม่ได้นี่คือ ไม่ได้ก็คือใช้ก็ใช้เลยไม่ใช้ก็ไม่ใช้เลยคือเหมือนกับ เหมือนกับศูนย์สามศูนย์สองอย่างที่ผมเคยพูดไปเลขถ้ามีเลขศูนย์เกี่ยวกับทุกคู่นะเกี่ยวกับการเงินนะรับรองว่า มันเอาที่แน่นอนเรื่องการเงินไม่ได้แต่ถ้าเราจะไปฟิกว่าจะต้องหา หรือว่าเราจะไปฟิกว่าจะต้องเก็บเนี่ย ผมก็ว่าเขาน่าจะเก็บ เก็บอยู่นะ เก็บอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องออกตอนไหนไง คือถ้าเราจะพูดเต็มที่ว่าโอ้โหเลขศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย เก็บอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่การันตีเพราะมีทางออกอยู่ <laughs> ทางออกก็คือ ก็ไอความไม่แน่นอนจากเลขศูนย์นั่นแหละมันจะออกยังไงแล้วสี่ก็ไม่ได้เด่นเรื่องการเก็บเงินด้วยแต่พอมันรวมกันมันไปเด่นเรื่องของการคิดการวิเคราะห์ไงการมีไหวพริบว่าจะต้องใช้ยังไงเออมันอาจจะห้าสิบห้าสิบซึ่งเรื่องการจ่ายออกผมว่าห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องหาว่าเก่ง นะครับอ่านี่คือภาพรวมของศูนย์ศูนย์สี่ เจ้าแห่งการสื่อสารที่มันไร้ขีดจำกัดจริงๆเป็นคนที่เก่งมากๆครับในในในลักษณะของแนวความคิดและการตัดสินใจแล้วก็วิธีการทำงานที่มัน แต่ต้องแต่เน้นว่าต้องทำคนเดียวหรือว่า ออกจะเป็นแนวทางของคนจะทำหลายๆคนเขาสื่อสารกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องหาทีมที่เข้าใจกันจริงๆอ่ะถ้าทีมเข้าใจกันก็จบแต่ถ้าทีมไม่เข้าใจก็แย่หน่อย <laughs> นะครับเข้าใจกันยากอ่ะโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับจริงๆว่าจะพูดตอนเย็นแต่ ตอนเย็นเนี่ยมันจะมีธุระไงวันศุกร์ครอบครัว <laughs> นะครับจะพาครอบครัวไปทานคงทานข้าวไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะ อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ